ไปเลยกันต่อ
ไปแลกกันต่อนะครับที่ทีมชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพังงานะครับออกปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดในอำเภอตะกั่วทุ่งนะครับจับ3ผู้ต้องหาพร้อมยาเอ้ยนะครับแล้วก็ยาบ้ากว่า 6,000 เม็ดครับ
อืม
โดยนี้แหละครับตำรวจพังงานะครับนะออกปฏิบัติการกวาดล้างและจับผู้ต้องหา3รายก็มีนายณัฐพงษ์หรือนัท34ปีนายสราวุธหรือคีนี่32ปีนายพทิตหรือบอย45ปีนะครับเจ้าหน้าที่ก็สืบทราบว่า3คนนี้และมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและก็เลยเนี่ยไปจับกุมปรากฏพบของกลางน้องนิบิน
อืม ค่ะ
4,000 เม็ดก้อนนะตอนแรกนะ
โอ้
ยอมรับว่าเป็นของต้นแล้วครับแล้วก็นายคีนะครับจากนายคีก้อนนะครับนะและตำรวจก็ สังเกตเห็นนายสราวุธยืนอยู่ในบ้านนะจึงแสดงตัวเข้าไปกดคนอีกก็ได้เพิ่มอีกนะเป็นยาบ้าอีก2,000ใช่ไหมแล้วมียาเอ้ยอีกนะครับนะ
อืม อืม
และมีโลปืนอีก50 นัดกันแล้วนี่ไปจับต่อเนื่องกันไปแต่ละคนแต่ละคนนะครับ
อ่า อืมค่ะก็เจ้าหน้าที่ก็ได้สืบทราบว่านายภาสิทธิ์หรือบอยเนี่ยเป็นบุคคล
คนที่ทราบแล้ว
คนที่สามเป็นบุคคลพ้นโทษเกี่ยวกับคดียาเสพติดหลังพ้นโทษออกมาก็ยังทำเหมือนเดิมและมาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอยู่ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจออกสืบสวนหาข้าวเกี่ยวกับยาเสพติดในพื้นที่นี้ก็สังเกตเห็นคนขับรถเครื่องเข้าไปจอดภายในซอยแห่งหนึ่งในหมู่ที่สามโคกลอยที่พังงานี่แหละก็ได้ติดตามเข้าไปแล้วก็แสดงตัวเมื่อผู้ต้องหาทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เนี่ยขวางสิ่งของเอาไปทิ้ง
เอาไปถุมเลยวะนะ โอ้รอยที่11 เม็ดนะครับแล้วตรวจสอบมือถือก็พบว่าลักลอบเล่นพนันออนไลน์กันนี่นะครับ
อ่า ค่ะ อ่า
ก็ควบคุมตัวนะแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ
อืม
เรื่องของยาเสพติดนำมาสู่อาชญากรรมมากมายนะครับ
ค่ะ